ตอนที่เราไปเราอยากไปดูว่ากุ้งมันจะตัวใหญ่เท่าญี่ปุ่นหรือเปล่า แต่ SUSHIRO ก็มาเปิดที่แถวๆบ้านก็เลยแวะมากิน เดี๋ยวพาไปดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็จะเป็นแบบสายพานนะคะ ราคาจานละ 40 บาท 60 บาท 80 บาท แล้วก็ 120
เดี๋ยวลูกค้ามีบัตรคิวหรือยังคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ หนึ่งออเดอร์สั่งได้ไม่เกิน4จานค่ะ ส่วนสายพานด้านล่างคุณลูกค้าสามารถหยิบมาทานได้เลยนะคะน้ำนะคะ คุณลูกค้าสามารถสั่งแก้ว refill ได้จากจอแท็บเล็ตเลยค่ะ จะมีน้องพนักงานมาเสิร์ฟแก้วเปล่าให้นะคะต่อจากนั้นรบกวนคุณลูกค้าเดินไปที่ทิปเคาน์เตอร์นะคะ และเรียกให้น้องพนักงานเสิร์ฟน้ำให้นะคะ
นี่เราจะหยิบน้องกุ้งมานะคะ ตัวใหญ่มาก แบบที่อยากกินเลย จะรอดไหมอ่ะ คำใหญ่มาก อันนี้ก็คือน้ำ refill นะคะ เรา สั่งน้ำ refill ไปเขาก็จะให้แก้วมา แล้วก็ให้เราถือไป ให้พนักงาน refill ให้ นี่จะลองสั่งนะคะ เอานี่ปะ
ได้
แซลมอนลมควันสไตล์อิตาเลียน แล้วก็
สั่งไปก่อน นี่ก็มีกุ้ง
ใช่ จริงๆเราเห็นมันอยู่ในสายพานแล้วแต่เมื่อกี้เราอยากกดสั่งเฉยๆนะคะทุกคน
เฮ้ยมาแล้วอ้าวไม่ใช่ ถ่ายเด็ก
นี่เขามาแบบนี้ข้างบน ก็คือไปส่งถึงที่ที่นั่งของคนคนนั้นที่สั่งไว้นะคะ แล้วเราก็จะดูประวัติการสั่งสิ เมื่อกี้สั่งไปประมาณนี้ แล้วก็หยิบบนสายพานบ้างนะคะ อันไหนที่เรียบร้อยเขาก็จะสแตมป์ไว้ให้ กรุณารับอาหารจากสายพานด้วยค่ะ วิ่งมาแล้ว อันนี้นะคะ เราสั่งไปเพิ่ม
อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นเนื้อเหมือนแบบข้าวหน้าเนื้อ ว้าว
อันนี้ที่เราสั่งเหรอ
เนื้อนะคะ อร่อยมาก
โอเค ไม่ตอบว่าอะไร อะไร เรียบร้อย
อันนี้แปลกใหม่มากอะ
ไหน เอาหางออกแล้วเหรอ
มันไม่มีอยู่แล้ว
เอาเหรอ
กุ้งอะโวคาโดหัวหอม เห็นหรือเปล่าไม่รู้ แปลกใหม่มาก อร่อยมาก คนที่ชอบกินหัวหอมใหญ่นะคะ น่าจะชอบอันนี้ อร่อยมาก ลองชิมนี้อร่อยมาก มากมาก อันนี้เป็น โฮตาเตะกับ มะเขือเทศ
แล้ว
อันนี้กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จไปสักพักแล้ว แล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่า อ๋อ ไม่ได้ถ่ายปิดนะคะ <laughs> ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าที่เราไปกินมา อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ไปกินตั้งแต่ที่เขามาเปิดสาขาที่ไทยนะคะ ก็ที่เราไปกินเป็นสาขาซีคอนสแควร์ เป็นช่วงที่เราออกไปข้างนอกได้แล้วนะคะ ก็เลยลองแวะไป ดู ก็รวมๆนะคะ โอเคเลย พวกวิธีการจัดการ การสั่งอาหารหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเหมือนกับที่ญี่ปุ่นเลย แต่ว่าพวกเมนูอาหารอะไรเงี้ย ก็จะไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นนะคะ อาจจะเป็นตามฤดูกาลหรืออะไรแบบนี้ด้วย แต่ว่ารวมๆคือโอเคอร่อยนะคะ ที่ทุกคนได้เห็นกันไป ที่เรากิน ก็คือถ่ายมันนิดเดียว เพราะว่ามัวแต่กินนะคะ แต่ว่าเราเป็นคนไม่ได้กินอะไรเยอะขนาดนั้นอยู่แล้วอะ เรากินไปประมาณ10 13 10 12 13 จานมั้ง 2 คนนะคะ หมดไปประมาณ 600 กว่าบาทนะคะ สำหรับเราก็ถือว่าเป็นราคาที่โอเคเลย เพราะว่าจานหนึ่งเนี่ยเขาก็จะราคา 40 80 บาท 120 บาท กินนิดเดียวก็อิ่มแล้วนะคะ จริงๆ เพราะว่ามันคำใหญ่มากนะคะ แล้วก็เมนูที่เราชอบนะคะ ก็จะเป็นตัวเนื้อย่างเกลือมั้งคะ ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ ก็จะเป็นเหมือนแบบเวลากินข้าวหน้าเนื้อก็จะเป็นแบบนั้นเลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นปลาหมึกซอสอูนิ อันนี้ก็ยังไม่เคยกินมาก่อนนะคะ ก็ลองกินที่นี่แล้วก็อร่อย แล้วก็จะมีตัวที่เป็นกุ้งอะโวคาโดหัวหอมนะคะ อันนี้เป็นความแปลกใหม่ที่กินกับซูชิยังไม่เคยกินแบบนี้เหมือนกัน ก็จะเป็น3อย่างที่วันนี้รู้สึกอร่อยนะคะ อาจจะเป็นเพราะไม่ได้กินบ่อยๆด้วยนะคะ ปกติกินซูชิก็จะเป็นประเภทปลาๆไปเลย แล้วก็ของหวานวันนี้เราไม่ได้กินของหวานไปนะคะ แต่ว่าเขาจะมีของหวานอยู่หลายอย่างเลย พวกไอศกรีม เค้กอะไรพวกนี้นะคะ honey toast ก็มี แต่เรารู้สึกเหมือนราคามันจะแพงกว่าที่ญี่ปุ่นนะ แต่ว่าตอนนั้นที่ญี่ปุ่นนี่เราก็ไปมาหลายปีแหละ มันอาจจะเป็นเงินเฟ้อก็ได้ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากลองเนี่ยก็ไปลองกันได้นะคะ อันนี้จริงๆตอนที่เราไปเราอยากไปดูว่ากุ้งมันจะตัวใหญ่เท่าญี่ปุ่นหรือเปล่า เพราะว่าตอนที่ไปกินที่ญี่ปุ่นนะเราประทับใจมาก เพราะกุ้งเขาแบบดีมากๆอะ ตัวประมาณแบบอย่างเงี้ย หนาเท่านี้เลย จริงๆก็คือเหมือนที่เราไปกินกันมาเนี่ยนะคะ ก็เลยคิดว่าคุณภาพเขาโอเคเลยนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราคิดว่าเดี๋ยวเราน่าจะมีโอกาสก็น่าจะแวะไปกินอีกนะคะ วันนี้ก็มาเล่าให้ฟังเท่านี้แหละ ไปก่อนแหละ บ๊ายบาย
Double my infinity 2015. Let's go back to 90s.